ขอสวัสดีทุกผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้อยู่กับ map Blade Ball อีกเช่นเคยนะ ตามคำขอเลย ซึ่งวันนี้ผมจะไม่มีอะไรมาก มาปลดล็อก skill ใหม่อีกแล้ว ซึ่ง skill นี้มันเป็น skill อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้คือมันใช้มากกว่าเงิน 10,000 แน่ๆ เอามา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปลดล็อก skill ให้ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คงจะดีมากเลยนะถ้าผมมีเงิน 10,000 อยู่แล้วอะ ไม่น่าไปซื้อดาบเลย ตอนนี้ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ปกตินะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะ ชนะใน map นี้ได้หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานนะ Let's go ได้เวลาเล่นเซิร์ฟเวอร์ blue แล้วสินะ ผมลืมบอกไปนะว่าตอนนี้เน็ตผมไม่ค่อยจะ ping แล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดี เรียบร้อย ทำไมเดทไวจังเนี่ย <laughs> เดทไวแปลกๆนะ แล้วอีกกิจกรรมนึงนั่นก็คือกิจกรรม robot อันนี้นะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะได้อะไรอะ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปลองเล่นดูตอนท้ายๆคลิปนั่นเอง นี่ไง เป็น skill นี้นะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เลย skill อื่นก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ปลดล็อก skill นี้นะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไปเข้าค่ายมา อากาศมันที่นั่นมันเย็นมาก ซึ่งผมก็ชอบอากาศเย็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตรงคอนเซปต์ คริสต์มาสกำลังจะมา เอาไปว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะปลดล็อก skill ให้ ได้แบบดีๆเลยละกันนะ คือพูดง่ายเลย จะปลดล็อก skill นี้ภายในคลิปเดียวเลยนะ ครับท่านผู้ชม เอาล่ะนะ ซึ่งตอนนี้บอลนี่ <laughs> บอลมันไม่เร็วอะ คิวคนยังไม่ได้เลย แล้วดูคนที่อยู่ตรงกลางสิ เงาหงอยเลย ไปเอาไป เอาวัดบอลแหลกอีกแล้ว <laughs> หลอกหลอกเทคนิคหลอกเอ้ย อย่าเร่งมาทางนี้สิ ผมยังไม่รู้วิธีแก้เคสเจ้า skill พลูเลยนะ เอ๊ะ อ๋อ skill พลูมีแก้เคสอยู่นั่นก็คือ ใช้ skill ฟรีตอนเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้โห อันนี้คือ skill อะไรเนี่ย skill ไร้พรมแดนเหรอ กลางอาณาเขต ไร้พรมแดน ว่าแต่ skill นี้นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเอาไปทำอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ ฟาร์มยาวๆเลยกันนะครับ มันจะไม่มีอะไรมากเลย ฟาร์มยาวๆถ้างั้นผมขอเปลี่ยนดาบตามอีเวนต์ก่อนแล้วก็ไม่นะ ผมยังไม่ได้ดาบนี้เลย แต่ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นไปกันได้เลย เอาละครับผม เล็งมาแล้วผมใช้ skill ขัด skill อีกทีไป เพราะฉะนั้น นั่นไงคนเล็งมาหาผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไม่ตื่นตระหนกมากละกันนะครับตาต่อไปหน้าผมน่าจะใช้ skill เบี่ยงเบนนะ นั่นก็คือ skill สะกดจิตนั่นแหละ ซึ่งมันไม่มีอะไรมากเลย skill สะกดจิต Oh my god แอบไกลอยู่นะ อี พวกเราต้องไม่ให้ริปเปอร์มันได้ kill ไป เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ skill พลูเอ๊ะ skill ที่ขาด skill Kill ไปหนึ่ง kill กว่าจะได้นะ เรียบร้อยหายตัวโอ้โห บอลเร็ว บอลเร็วแบบจัดเต็ม ผมจะเล่นแบบโบรเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันนะ โอ้เยี่ยม ได้ skill มาแล้วกดใช้ทันทีเลย ตอนนี้เหลือแค่10 คนเองนะ รวมผมด้วยอาฮะเหลือ3 คนแล้ว พอริปเปอร์ ตีไม่ถูกจังหวะแล้วเออเหมือนกันแหละ <laughs> เหมือนกันเลย โอเค ผมจะเอา skill พูแล้วกันนะ เอ๊ะ skill สะกดจิต ซึ่งเอาเป็นว่าผมยังไม่สอนเทคนิคอะไรมากเกี่ยวกับ map Blade Ball แล้วกันนะครับ ไปเลย ไงเดี๋ยวผมลองเทคนิคของผมมั่งสิ มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าลองเทคนิคผม เฮ้ย What <laughs> the hell ทางที่ดีผมไม่ควรจะเข้าใกล้ คนมากนะ ทำไมเขาไม่ตีกันเนี่ย ภาพมันแหลกๆอย่างไงไม่รู้ครับไปหาคนนั้นเลยไปเรียบร้อยอ่ะฮะฮะ เรียบร้อย ให้เดี๋ยวผมลดกราฟิกมาแล้วกันนะนี่ไงภาพเลื่อนขึ้นเยอะเลย พอลดกราฟิกแล้ว ตอนนี้เหลือ4 คนนะครับ ตีไป เขาใช้เทคนิคมาผมก็ใช้เทคนิคกับ เมื่อกี้ถ้ามาเล็งผมเนี่ยผมเดทเลยนะ เอ้ยมา1v1กัน ดู เอ๊ะ แต่เขายังไม่ได้ประกาศผล1v1เลยสิ อ๋อมีคนหายตัวอยู่ผมลืม อ้าฮ่าเอ้ยแผนเจ๋ง มาครับ เคียวครั้งที่สองเจอ ท่า <laughs> moonwalk ไป โอ้พระเจ้ามี ดาบฟรีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมมันมีเหตุการณ์กระทันหันอะไรเกินไปนี่ผมคงจะ รอดนะ เซิร์ฟเวอร์โปรนี่เขาเล่นเก่งกันมากเลย ตอนนี้ผมตั้งใจเล่นโดยที่ใช้สมาธิ1,000,000%เอาเฮ้ยผมกดแล้วไม่ใช่หรอ ผมกดไปแล้วไม่ใช่หรอ เน็ต ping ก็มันเน็ต ping 70นะ มันแบบแปลกๆวะ มันแปลกๆอะ เริ่มแปลกๆอะ เริ่มแปลกๆไปตาต่อไปเลยละกันนะครับ
อัดช่วงโคละวันกันนะเสียงผมก็จะใหญ่และแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าผมเป็นไข้ โอเคแค่นี้ละ
มาอยู่กับตาต่อไปนะครับนี่ไงตาต่อไปมาละซึ่งตอนนี้อัดคนละวันกันนะ ก็นั่นแหละเสียงอาจจะเพี้ยนๆหน่อยแต่คงไม่เป็นไรหรอก ไปเลยสมสปิน ไปเลยเสียงอาจจะแบบ นั่นแหละ อย่างที่บอกตอนนี้ปิงเท่าไหร่เนี่ย ปิงประมาณ90 80ไม่ต้องเป็นห่วงอีกประมาณ80เรียบร้อย เดี๋ยวขอเปิดหน้า UI แป๊บหนึ่ง What about me? What about me? What about me? So mushroom, so mushroom, so mushroom. โอเค I soy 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 นี่ไง ไปได้แล้วอีกหนึ่ง วันนี้น่าจะเล่นโหดนะ แต่เสียงนี่คือ <laughs> เยี่ยมสุดๆเลย ผมเห็นโพสต์แล้วว่าทุกคนอยากจะเล่นเห็นผมเล่น Blade Ball อีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปลดล็อก skill นี้ละกันนะ พูดย้ำหลายรอบเกิน มา เอ้ย เพื่อนผมเล่นด้วยอ่ะ เพื่อนผมเล่นด้วย What the hell เพื่อนผมเล่นด้วย <laughs> เคลเพื่อนผมเลย น้ำซัดไฟ อ๋อ พระเจ้า วันเร็วขึ้นมากเลย ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าผมได้เวลาคูณ2-3 วันกลับคืนมา มันจะดีมากเลยนะ โอ้ มา เอ้ย เขาใช้ความเบี่ยงเบนเหมือนกันเลย ใช้เหมือนกัน เรียบร้อยกำจัดไป2 Blade Ball ไม่เห็นจะมาเลยอะ ไม่ถึงบอลนะ นั่นไงมาแล้ว เรียบร้อย ไปคุกคามครั้งที่3 ซึ่งมันจะมีบอกนะ Blade Ball การอัปเดตก็คงจะดีมากเลยล่ะ คือตีบอลไม่ตีบอลมา เอาหลงละ ดีนะที่ไม่กดก่อนอะ ท่านขอไปเลย เรียบร้อย บาคลัง มันเสียจังหวะขนาดนั้นเลยเหรอ บาคลังเนี่ย เอาเว้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ยูซาสกิล เอ้ย เกือบ เมื่อกี้กด skill ยังไม่ได้ ไม่สามารถหยุดได้เรียบร้อย ถ้าใช้ริปเปอร์นี่สงสัยจะ5 คิวเรียบร้อยละ เรียบร้อย คอมแมท โอเค ตอนนี้เงินจาก 9,000 แล้วนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ผม เล่นเลยละกัน มาครับ มาละ ตาที่ผมเล่นน่ะ ซึ่งจะได้รับของขวัญอะไรตอนนี้ What about me? What about me? What about me? Can't drink you for and I don't know. เรียบร้อย <laughs> เพื่อนผมไปซะแล้ว แล้วเจ้าหนูนั่นนี่ก็เรียบร้อยละ บอลนี่ไม่มาหาผม โอเค มาหาละ จากนั้นกำจัดไปหนึ่ง ไปครับ ไปหาคนนี้ What about me? What about me? คือผมต้องดูความเร็วของบอลด้วยนะว่ามัน ไม่เห็นจะมาหาผมเลยในบอล ผมต้องดูความเร็วของบอลด้วย ถ้าใครใช้ skill เร่งบอลนี่รับรอง จบไม่สวย คือมันจะเสียจังหวะขนาดนั้นเลยเหรอ skill เบี่ยงเบนอะ ถ้าเป็นดาบไฟเนี่ยมันจะ เร่งบอลมากกว่านี้นะ บอลอุตส่าห์มาหาผมแล้วแต่คนนี้มันแย่งไป เฮ้เฮ้ เรียบร้อย ผมเป็นโปรเซิร์ฟเวอร์ ผม มีเรียบร้อย ถึงกับ what the hell เลย มา <laughs> มันจะไปยากอะไรเนี่ย โอ้ ก็แค่จับจังหวะบอลให้ถูกแล้วตีไปตีมา เห็นตัวพวกเราเป็นสีแดงแล้วก็นั่นแหละ ฮะ เอาเพื่อนผมแดม เพื่อนผมพูดว่าแดมเลย ทำไมเพื่อนผมชอบใช้ skill หยุดแล้วก็เดไปแล้ว <laughs> มัวแต่หาผมอยู่ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง มาไม่ตรงจังหวะเอง เป็นต้นไม้สีแดงไปซะเลย มัวแต่เต้น อะไรมันนั่น skill อะไรนั่น เฮ้ย เอาจริง skill อะไร อย่าลงว่าเป็น skill 10,000อะแล้วก็เดไปเรียบร้อย <laughs> ถึงจะเป็น skill เทพแค่ไหนฮะก็ฝีมือไม่ถึงก็นั่นแหละ เรียบร้อย กล้ามาลองดีกับ pro server ได้ยังไง อันนี้จริงผมน่าจะอยู่กึ่งกลางเซิร์ฟ pro server กับเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะ ผมไม่รู้นะว่าผมจะเป็น pro server หรือเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา พอดูจากลักษณะแล้ว pro server น่าจะเก่งกว่านะ เขามีไหวพริบเยอะกว่า คือสีแดงเมื่อไหร่อ่ะเขากดเมื่อนั้น แล้วเขาน่าจะ ping น้อยด้วย เนี่ย อะไรเนี่ย What about me บอกนะว่าผมจะซื้อ skill อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล็งคนที่ใส่ หน้ากาก Roblox เลยละกันนะ What about me เรียบร้อยครับ เดฟไปแล้ว เจอความเบี่ยงเบน ทำไมเขาโจมตีไม่ได้อะ What เรียบร้อย ไม่น่าเชื่อเลยว่านะว่ามันจะสามารถทำ skill โกโจ fake ได้อะ เพราะว่าเขาแก้ไปแล้ว เขาแก้ไปแล้วจริง แต่ว่า Blade Ball ตอนนี้ที่เขาอัปเดตเดี๋ยวมันสามารถทำ skill fake ได้นี่คือ มันจะโหดมากเลยนะ โอเคไป ไม่น่าใช้ skill เปลืองเลย อยู่ไกลๆเข้าไว้ อยู่ไกลๆเข้าไว้ เสียงผมอาจจะแบบ <laughs> แปลกๆหน่อยนะ โอเค มาครับเผื่อเขาใช้ skill อะไรผม นั่นอย่าว่า เรียบร้อย <laughs> สักเงิน 10,000 แล้วเหลือ 2,000 ฉะนั้นฟาร์มไปยาวๆเลยครับ เอ๊ะ ผมลืมรับอันนี้ รับ quest รับ quest ยังไงล่ะ รับไปเลย แล้วก็เอา spin รางวัล ผมจะเอาอันนี้แล้วกัน อีกอันปะ <laughs> อีกอันไหม อีกอันไหม อีกอันไหมโอ้ <laughs> มัวแต่ดูตาราง <laughs> ดูไปเลยจังๆ โอ้ย Easy เลยเป็นไง easy เลย ไปละครับ โอเค ถึงเงิน 20,000 สักทีเอ๊ะ มันแค่ไม่ใช่นะ นี่ไง 25,000 เพราะฉะนั้น เหลืออีกประมาณ 2-3 อัน เดี๋ยว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะแบบ นั่นแหละ ขอไปสุ่มวงล้อมหน่อยสิ ขอ skill คาถาเลสไฟแล้วกันนะ โอ้โห ถ้าได้ความมืด เอาไปสร้างอะไรก็ไม่ได้ ไหนขอดูหน่อย ถ้าได้ความมืด เอาอยู่ไหน นี่ ผมยังไม่ได้ โอ้โห โอ้โห VIP เคลียร์ดิเตอร์ โอ้โห พอดูแล้วมีแต่อันสวยๆอะโอ้โห อันนี้น่าจะสวยกว่านะ อันนี้คือแบบ ผมอยากได้มานานละ อันนี้นกฟีนิกซ์โอ้โห พอลืมมาดูข้างล่างเนี่ย อันบนนี่คือแบบ ด้อยค่าไปเลยอะ เกิน แค่เดี๋ยวผมจะใช้ skill ไฟละกันนะ ไม่รู้นะว่ามันจะได้หรือเปล่าเพราะใช่ อย่างที่ทุกคนคิดเลย ผม ไม่มี การเดทแบบไฟ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ละกันนะ โอเค เอาอันนี้แทนไปก่อน มาครับ ครบเซต skill ไฟ ตามที่ทุกคนขอ เอ้ย ใช้ บาเรียนี่นะ ขี้โกงมาก ขอแค่ชนะก็พอ เฮ้ย เอาเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเน็ต ping โอ้โห ทำไมเน็ต โอ้โห ขยับไปไม่ได้ เป็นอะไรเนี่ย เรียบร้อย แต่วันนี้นี่เปิดดูเน็ตเลย มาจากไหน เอ็งมาจากไหน What about me? What? คือผมงงกับ skill นี้จริงๆมากเลยนะ อันที่จริงผมอยากได้คูณ2มากกว่าที่จะได้เงินซะอีกนะ คูณ2เหรียญอะ ดีกว่าผมจะใช้เงิน ทำไมคนนี้ noob จังเนี่ย เรียบร้อย เหลือคนนี้ ลงมาไฟแล้ว ภาพผมแบบแหลกมากเลยอะ ไม่รู้นะว่าเป็นอะไร เงินเด้งเลย ทำไมนะ โอ้แหลกมาก แต่ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น ปิด AFK เอ้ยเปิด AFK รางวัลฟรี ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่รางวัลฟรี แต่มันคือเวิร์กช็อป ไม่ใช่เวิร์กช็อปโฆษณานะ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลยครับ ผมได้ skill นี้มาแล้วโอ้ ตื้อตื้อตื้อโอ้โห อัปเกรด อัปเกรด โอ้โห อัปเกรด โอ้ จริงนะ พอผมอัปเกรดนี่แบบโอ้ย จะเดนเลย โอ้พระเจ้า ถ้างั้นคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา อัปเกรดเอาเจ้า skill นี้กันละกันนะครับ เดี๋ยวขอไปดู skill นี้ ก่อนไป let's go เอ้ย FC ตัวตึงมาด้วย โอ้ ก็ดี คนตัดต่อน่าจะอ่วมน่าดู <laughs> ไม่ถึงผมเนี่ย คนตัดต่อ โอเคครับ มาดู skill นี้หน่อยจะเป็นยังไง มันใช้ยังไงนะ อ๋อ รู้เลย อ่ะ เดฟไปก่อน ไปครับ เหมือนเคาน์เตอร์มากเลย เอาฮะ What about me? What about me? ฮะ <laughs> ผมงงกับ skill นี้ ผมงงกับ skill นี้ What the hell ผมงง ผมงงงวยเลย What are you doing man? อะ อ๋อ คือบอทต้องตีมาก่อนที่พวกเราจะใช้ใช่ไหม ผมไม่รู้เลยนะว่ามันเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าก็บอทตีมา มันจะใช้ได้ อ๋อ คือต้องการให้คนตีก่อนใช่ไหม คือผมไม่เข้าใจนะ มันต้องกด skill อีกรอบหรือเปล่า ถึงมันจะใช้สะกดจิตได้อะ ผมไม่เข้าใจจริง <laughs> ผมคันหัว ไม่เข้าใจจนคันหัว Artifact อะ เอาจริงนะคือ มันใช้ยังไง มันใช้ยังไงก่อนมาแล้วก็ ผมไม่ได้ใช้มาโครอะไรทั้งสิ้นนะ อันนี้คือผมกดแบบกดจริงจังเลย <laughs> เนี่ยผลการเกิดผลเกิดผลจริงจัง คือผมใช้ไม่เป็นฮะ ใครใช้เป็นก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปหน่อยนะ ผมใช้ไม่เป็นจริง ถ้างั้นคลิปนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ เพราะมีปัญหาบางอย่างที่ผมต้องไปทำนะ เพื่อง่ายคือหิวข้าวนั่นแหละ เพราะฉะนั้น see you again goodbye แถมให้ก็ได้ คือตรงนี้มันกด easy นะ แต่ถ้าว่ามันเร็วไปเนี่ยมันก็กดยากหน่อย คือถ้าว่าเข้าไปใกล้ๆอ่ะ พูดยังไม่ได้ขาดคำเลย เดี๋ยวผมก็ไม่ปิงนะ ลองกดใหม่อีกทีสิ เฮ้ย What about me? เอาจริงนะ คือมันกดยากมากเลยนะ โอ้ย เออนั่นไงวะ <laughs> ให้งั้น บ๊ายบายครับ